Igniter ท่านที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ท่านต่อไปนะคะ ดรอาจองค์ชุมสาย ณ อยุธยาค่ะ วิศวกรชาวไทยผู้มีส่วนร่วมในโครงการอวกาศไวกิ้งขององค์การนาซานะคะ ออกแบบและสร้างอุปกรณ์ควบคุมการร่อนลงของยานอวกาศไวกิ้งทั้งสองลำค่ะ วันนี้ ท่านดรอาจองค์จะมีแนวคิดอะไรดีๆมาฝากติดตามเลยค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมไปอยู่ต่างประเทศ ตั้งแต่อายุยังน้อย นะฮะ แล้วก็เป็นเด็กที่เกเรมากชกต่อยอาละวาด ทำร้ายคนนู้นทำร้ายคนนี้ แล้วผมชนะตลอดเวลาเมื่อต่อยกับเด็กฝรั่ง เพราะเราใช้มวยไทย แต่เสร็จแล้ว วันหนึ่งตอนอายุสิบห้า ผมก็รู้สึกตัวแล้วว่านี่ไม่ใช่ชีวิตที่ถูกต้อง เราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนตัวของเรา ต้องเปลี่ยนให้ได้ ผมเริ่มฝึกสมาธิ ด้วยตัวเองเพราะว่าไม่มีใครสอนตอนนั้นอยู่ในต่างประเทศ ก็ตั้งใจฝึก พอฝึกไปแค่เดือนเดียวจิตใจสงบ เลิกต่อยคนคนอื่นแล้วครับ และเสร็จแล้วพอฝึกต่อไปเรื่อยๆก็ปรากฏว่า เราเริ่มเรียนหนังสือได้ดีก่อนหน้านั้น นะฮะ เราสอบได้ที่โหล่ในทุกวิชา หลังจากฝึกสมาธิหนึ่งปีสอบได้ที่หนึ่งในทุกวิชาในประเทศอังกฤษ นะฮะ แล้วก็ ตั้งใจเลยครับผมได้ ปฏิญาณตน นะฮะอย่างแน่วแน่ โดยการตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าเผื่อมีสวรรค์ ผมจะไม่ไป ผมขอตกนรกเถอะ นี่คือคำปฏิญาณตอนอายุสิบหก นะฮะทำไมถึงเป็นอย่างนั้น สวรรค์มีแต่คนดีครับ เราไปช่วยอะไรเขาไม่ได้ นะฮะ แต่นรกสิ มีคนที่เดือดร้อนเขามีความทุกข์มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องไปช่วยเหลือคนที่เขามีความทุกข์เพราะฉะนั้นผมไม่ไปสวรรค์ ผมจะขอตกนรก และผมก็เริ่มใช้ชีวิตของตัวเองช่วยเหลือคนอื่นให้ความรู้เพราะว่าในที่สุด เราก็เจอว่านรกเนี่ย มันอยู่ในโลกนี้แหละคือคนที่มีความทุกข์เยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยเหลือทุกคน ผมก็เลย บอกว่าเอาอย่างนี้ ผมไปบรรยายรอบโลกเลยนะครับว่าวิธีการที่จะมีความสุขทำอย่างไร แต่เสร็จแล้วมันก็ได้ผลไม่มากนัก ผมก็เจอ เจอว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คงจะต้องหันมา สร้างคนตั้งแต่เล็กๆนะฮะในที่สุดหลังจากที่ไปเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นอะไรต่ออะไรพยายามจะช่วยเหลือโลกในทุกด้าน นะฮะเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย ผมก็ตัดสินใจว่า เรามาสอนเด็กดีกว่า เรามาสร้างคนตั้งแต่เริ่มต้นตอนเขายังยังอายุน้อยๆก็เลยตั้งโรงเรียนสัตยาไสที่จังหวัดลพบุรี นะฮะและเราก็ให้เด็กนั้นมีประสบการณ์ตรงอย่างเช่นการปลูกข้าว นะและเราก็เจอว่า เด็กเนี่ยถ้าเผื่อเราสอนให้เขาฝึกสมาธิทุกวันทุกวันทุกวัน จิตใจเขาสงบ เขามีความสุขกันมากขึ้น นะฮะและเมื่อ เขากลายเป็นคนดี นะฮะโดยที่เราสอนให้เขาเป็นคนดีผมจะสอนเขาอยู่เสมอว่า เราบอกว่าฉันต้องการความสุขอยากจะให้มีความสุขนี่ทำยังไง ง่ายนิดเดียวมันมีอยู่สามคำฉันต้องการความสุขอยากจะให้มีความสุขก็ต้องตัดตัวฉันออก ที่เราเรียกว่าตัวกูของกู ตัดคำว่าต้องการออก และเราก็จะมีความสุขเหลืออยู่คำเดียว นี่ก็คือวิธีการลดความต้องการรู้จักอยู่อย่างพอเพียง นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะสอนเด็กให้เขามีความสุข โดยการที่ ให้เขารู้จักคิดวิเคราะห์ นะฮะก่อนที่จะทำอะไรพอมีความคิดอะไรเข้ามาเนี่ยนะครับ ให้เขาคิดอยู่เสมอตั้งคำถามสองคำถามคำถามแรกอันนี้ดีสำหรับเราไหม ถ้าเบอร์ดีตั้งคำถามอันที่สอง ดีสำหรับทุกคนไหม ถ้าเบอร์ดีสำหรับทุกคนเอาความคิดนั้นไปใช้ได้เลยแต่ถ้าเบอร์ไม่ดีสำหรับทุกคน เราต้องปฏิเสธไม่เอา ปรากฏว่าเด็กของเรายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขมากเลยนะฮะผมพยายามจะแสวงหานรกที่จะไปอยู่ปรากฏว่าผมไปอยู่ในสวรรค์ นี่คือสวรรค์ของผมเลยครับนะฮะเมื่อเด็กเขามีความสุขเมื่อเด็กเขาเจริญเติบโตเป็นคนดีนี่คือความสุขของเรา นะฮะเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับ เราไปตกนรกด้วยกันเถอะครับไปช่วยเหลือทุกคนนะฮะที่เขามีความทุกข์นะฮะเราอย่าไปเอาความสุขใส่ตัวเองเลยไม่จำเป็นเพราะในที่สุดเราได้เองครับ